ครับ สวัสดีครับ ของที่บ้านที่อาจมีราคา ในคลิปนี้ผมขอแนะนำเหรียญกระสาบชนิดราคา สิบ บาท หรือเรียกกันว่าเหรียญ สิบ บาทสองสี เป็นเหรียญที่ออกในวาระครบ แปดสิบ ปีกระทรวงพาณิชย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เรามาดูลักษณะด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญจะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะครับ ตัวหนังสือด้านบนจะมีตัวหนังสือบอกว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ส่วนด้านล่างก็จะเป็นลายกนก สวยงามครับ แกะได้สวย ส่วนด้านหลังเหรียญ เราจะเห็นก็คือเป็นตาของกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวหนังสือบอกว่า แปดสิบ ปีกระทรวงพาณิชย์ ยี่สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ด้านล่างจะบอก อ่า ประเทศไทยราคา สิบ บาทนะครับ เหรียญรุ่นนี้ประกาศใช้ประมาณวันที่ หก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จำนวนการผลิตประมาณ สาม ล้านเหรียญ ก็ถือว่าผลิตน้อย ผลิตน้อยนะครับ พบเจอไม่ค่อยพบเจอกัน ปัจจุบันมูลค่าในการสะสมเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่สวยๆไม่ผ่านการใช้เนี่ยเหรียญหนึ่งแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้ ผ่านการใช้งานมาราคาก็จะลดหลั่นลงมา ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย จะตกลงราคากัน ถ้าพี่ๆท่านใดไปเจอเหรียญกระสาบรุ่นนี้แบบนี้นะครับ ก็เก็บสะสมได้ครับ อนาคตราคาก็มีโอกาสขยับเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาที่ผ่านไป เป็นเหรียญที่น่าสะสมราคาก็ยังไม่สูงมาก ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ